8 9 10 11 12
อ้าวไงพ่อหนุ่ม นี่คงจะโดนปรับปรุงวินัยอีกตามเคยเลยที่ท่า
ฟิตฟิตฟิตกำลังฟิต
สวัสดีครับ
หวัดดี
เปล่าครับ ผมออกกำลังกายเล่นๆเท่านั้นเอง
ฮะ ออกกำลังกายเล่นๆโอ้โหย พี่เห็นคนอื่นเขาอะนอนพักผ่อนเปลี่ยนอิริยาบถนี่แหมโอ้ยไม่ออมแรงเลยนะน้องนะ
คือช่วงนี้ต้องฟิตให้อยู่ตัวครับ ว่าแต่พี่จ่าเนี่ยครับจะไปไหนกันเหรอครับ
ก็ตั้งใจมาหาน้องเนี่ยละ เฮ้ยไอ้จ่าช่วยกันมองข้าศึกไว้ก่อนเว้ยเดี๋ยวจะเผยไตแล้ว <laughs> นี่คืออย่างนี้น้อง พี่จะมาถามน้องว่าคืนเนี่ยจะใช้บริการของพี่จ่ายสองคนไหมฮะ
อ๋อ
ใช่เลยใช่เลยตอนนี้เราได้บะหมี่ <laughs> รสใหม่เอี่ยมเลยหูฉลามอุ้งเท้าหมีโอ้ยแซ่บเหลือหลายไวๆอย่างที่คิดนี่แล้วเราก็คิดกันว่าเราจะลดค่าบริการต้มน้ำร้อน
ชิมมาแล้ว
30% ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มให้ด้วย
นึกว่าคืนกำไรให้น้องไง
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ แต่ตอนนี้ ผมไม่อยากทำอะไรผิดๆนะครับ ต้องถนอมตัวเอาไว้
ไม่เข้าใจว่ะ
นั่นน่ะสิ
งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ครับ ผมกับเพื่อนๆน่ะ ของงดใช้บริการของพี่จ่าสักพักนะครับ
ดวง
ฮะ
ล่อบะหมี่ไป60 ห่อแล้วไหมล่ะเฮ้ย ตกไปเลยมะตกไปเลยมะ
อะไรตอกวะ
ปะโถเอ้ยกระดาวมันตกดวงก็ตกไปด้วยสิ
ดี
ทีหลังจะทำอะไรอ่ะให้มันรอบคอบกว่านี้สักหน่อยถามลูกค้าก่อนว่าเขาจะเอาอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าทำแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ใครจะไปรู้เราเพราะมันรุ่นที่แล้วยังดีอยู่เลยแหม
แล้วทำยังไงตอนนี้จะทำไง
พี่จา
เปล่าครับกับผมไม่ได้ทำอะไรผิดกันครับ
ผมก็ไม่ได้ทำนะครับ
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรพี่จ่าเลยนี่ฮะ แล้วนี่ผมอยากจะถามอะไรหน่อยนะ นักเรียนคนเมื่อกี้ที่พี่จ่าคุยด้วย เขาจะเอาอะไรเหรอ
ก็ไม่เห็นเขาจะเอาอะไรทุกอย่างนี่
นี่พี่จ่าคิดจะปกป้องพวกเขาใช่ไหม
เปล่าครับจริงๆนะครับจริงๆนะครับนักเรียนในร้อยธนูเนี่ยเขาไม่เอาอะไรจริงๆเลยนะครับแถมยังบอกอีกว่าเขาจะไม่ใช้บริการของพวกเราอีกด้วยนะครับ
นั่นสิครับ ผมว่าเขาอาจจะทำตัวดีเหมือนหัวหน้าหมู่ก็ได้ครับ อย่างหัวหน้าหมู่เนี่ยอยู่มาตั้ง5 ปี ไม่เคยทำผิดสักครั้งเดียว
ใช่
แหมแล้วก็ไม่เคยใช้บริการพวกผมเลย
ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ผมขอใช้บริการนะ
ฮะ อะไรนะ
ไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย ทำไมพวกนั้นมันชอบกินกันจังอะฮะ ภาค มันไม่มีคุณค่าทางอาหารเลยนะเนี่ย
แล้วนายกินทำไมล่ะ
ก็ผมอยากรู้อะ
ลิ้นคนเราไม่เหมือนกัน ความอร่อยหรือคุณค่าของมัน ไม่ได้อยู่ที่นายมานั่งกินคนเดียวโดยไม่มีแรงจูงใจอย่างนี้
แล้วคุณค่ามันอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่การได้ทำอะไรสนุกสนุก ร่วมกับเพื่อนๆรวมถึงความตื่นเต้นว่าจะถูกจับได้ไหม การแย่งกันกินก็ทำให้รสชาติดีขึ้นนะ
คุณรู้ได้ไง
ก็เพราะผมมีเพื่อนเยอะนะสิแต่อย่างกับคุณ คงจะไม่ค่อยมีนะ อย่างคุณกับผมอ่ะ เรายังเรียกกันว่าเพื่อนไม่ได้เต็มปากเลยจริงไหม อีกไม่กี่วัน ก็จะมีงานเลี้ยง เพื่อเป็นการเทิดเกียรติท่านนายพล ที่จะเกษียณอายุราชการ ในปีนี้ ขอนักเรียนทุกคนตั้งใจ ฝึกซ้อมเดินสวนสนาม เพื่อเป็นการอำลา และเทิดเกียรติของท่าน และพึงรำลึกเสมอว่า กว่าที่ท่านนายพลทุกคน จะมาถึงวันนี้ได้ ท่านได้มีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ และมากมายแก่กองทัพบกของเรา พวกเราไม่มีอะไรให้ท่านได้นอกจาก การที่เดินสวนสนามเพื่อเป็นการเทิดเกียรติให้กับท่าน
ข้ารู้สึกปลื้มใจจริงๆว่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมกับพิธีเนี้ย
ใครจะไปรู้อีก40 ปีข้างหน้านะเว้ยเอ็งอ่ะอาจจะปลื้มใจยิ่งกว่านี้ก็ได้นะ
ใช่แล้วไอ้เอก พอถึงตอนนั้นนะ ข้าเนี่ยก็ต้องได้เป็นนายพล แล้วก็คงมีคนมาเดินเทิดพระเกียรติให้ข้าไง
เองอย่าเพิ่งฝันไปไกลนักเลยมา ข้ากลัวว่าเองอ่ะจะไม่ได้เป็นแม้แต่ในร้อยสิวะถ้าขืนเองยังเกอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้เค เอ็งอย่ามาดูถูกข้าแบบนี้นะเว้ย ภาษิตกะเหลี่ยงเขาว่าดูถูกอ่ะยังดีกว่าดูผิดนะเว้ย ข้าชักจะเห็นด้วยกับไอ้เทมันเหมือนกันล่ะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็เตะให้เอาละเลิกกัดกันได้ละ ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าปะ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิวะ ชุดเนี่ยเพิ่งใส่เห็นไหมใส่แล้วมันดูเท่อะใส่นานๆดิวะ นี่ถ้าเองไม่เชื่อนะ ดูไอ้นูดิ แหมยืนเก๊กหล่อฝันหวานอยู่คนเดียวเห็นไหมเห็นไหม ใส่ชุดหล่อไม่ได้
ขอซื้อได้ไหม
อะไรเหรอครับ
ก็ ความฝันของคุณนะสิ
ผมคงขายให้คุณไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ ห่วงนักหรือไง
เปล่าครับ เพราะว่าในนั้นน่ะมีคุณอยู่ด้วย คุณป้า
เฮ้ย เรื่องอะไรมาเรียกฉันว่าป้า
อ้าว เพราะว่าความฝันของผมอ่ะ ตอนนั้นผมอาจจะเป็นนายพล แล้วก็ปลดเกษียณแล้วก็ได้ คงจะเป็นคุณลุง แล้วถ้าผมเป็นคุณลุงแล้วอ่ะแล้วคุณจะเป็นอะไร ถ้าไม่ใช่คุณป้า เอ๊หรือจะเป็นคุณหญิงป้าดีอะ
บ้าไม่ได้กลับบ้านหลายวันเพ้อเจ้อกันไปใหญ่ละ
แต่ผมดีใจนะครับที่ผมไม่ได้กลับ ได้พาคุณออกมาเที่ยวอย่างเงี้ย <sighs> แล้วเราจะไปไหนกันต่อดีครับเนี่ย
แล้วแต่คุณสิ ก็คุณเป็นสารถีนี่
โอเคงั้นคุณจับแน่ๆแล้วกัน
อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเพลอรักเธอเต็มสวง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป ก็รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความ
ผมส่งคุณแค่นี้นะครับ
อ้าวแล้วคุณล่ะคะ
เดี๋ยวผมวิ่งกลับเองครับเพราะคืนนี้ผมต้องเข้าเวรเตรียมพร้อม
แล้วดาวล่ะคะ
คุณก็ขี่จักรยานกลับบ้านไงครับ
แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ถามว่า ดาวไปขี่รถกับใครอ่ะคุณจะให้ดาวตอบว่ายังไงล่ะคะ
คุณกล้าไหมครับ บอกว่ามากับผม
ทำไมจะไม่กล้า แต่ก็คงต้องบอกต่อว่าคุณปล่อยให้ดาวขี่รถกลับมาคนเดียวเพราะว่าคุณไม่กล้าไปส่งดาวที่บ้าน
คือผม
ดาวพูดความจริงใช่ไหมคะ
คุณดาว
ที่ไหนกัน นั่นมันผู้ชาย
ผมหมายถึงคนซ้อนครับ อ้าวแล้วนั่นคุณจะลงไปรับเลยเหรอคะนั่นน่ะ
เปล่าผมจะมารดน้ำต้นไม้
ท่านครับหน้าที่ผมครับ
เอ้ยแกไปนะไป
ว่าไงลูก
แม่คะ นี่คุณพ่อกับคุณแม่ดาวนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ไปไหนกันมาลูก
ก็ไปแถวๆนี้แหละค่ะคุณแม่แล้วก็ไปที่บึงน้ำนะคะตรงที่ดาวเคยทำเรือล่มไงคะ
โอ้ยเหรอ
ครับครับ เปียกครับ
ไปทำไมฮะ ไอ้ตรงเรือล่มอ่ะ อยากให้มันล่มอีกหรือไง
คุณ อุบัติเหตุก็ทำให้คนเราประทับใจได้เหมือนกันนะคะ แล้วนี่วันหยุดไม่กลับบ้านเหรอจ๊ะ
คืนนี้ผมต้องเข้าเวรเตรียมพร้อมนะครับ ผมลาแล้วครับ
อ้าวเพิ่งมาทำไมรีบกลับอ่ะ
พอดีคุณธนูเขาต้องกลับไปทานข้าวเย็นที่โรงเลี้ยงตามเวลาค่ะคุณพ่อ
แล้วจะกลับไปทันเหรอเนี่ย
ถ้าวิ่งไปคงทันครับ
แต่ถ้าไปไม่ทันคุณก็ถูกลงโทษนะสิคะ
งั้นก็อยู่ทานข้าวที่นี่ด้วยกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
อย่าให้ผมรบกวนเลยครับ
รบกวนใครซะที่ไหนล่ะหรือว่ากวนในต้น
ไม่กลัวเลยครับผมสามารถจัดให้เพิ่มอีกหนึ่งที่ครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้นในต้นรีบขึ้นไปจัดเลยนะจะได้ไม่เสียเวลา
ครับ
คุณ หนวดมีเหรอรูปอยู่ได้ ไปทานข้าว
เรียนเกรดเท่าไหร่
3.6 ครับ
อ้าว แล้วบอกเรียนอ่อนไง จนก็ต้องเสียเวลาไปติวเนี่ย
ก็เพื่อนคุณธนูเขาอะค่ะคุณพ่อที่เรียนอ่อนกว่า
อ๋อเหรอ คนจังหวัดไหน
กรุงเทพครับ
พ่ออายุเท่าไหร่ทำงานอะไร
พ่อทำงานรับจ้างครับ
อายุ
60ครับ
คุณ ตั๊กเห็นก็เป็นนายทะเบียนน่ะ นี่ให้ธนูเขาทานข้าวหายใจหายคอบ้างสิคะ โอ้ตายละ
ตีไม่ได้ซักไม่ได้ ตามสบายเลย ตามสบาย
ท่านอิ่มแล้วเหรอครับ
ยังไม่อิ่มแต่ฉันอยากจะลุกถามทำไมไม่เข้าท่าเลย
แล้วของหวานล่ะครับ
Sugar control ควบคุมน้ำตาล
แล้วผลไม้ล่ะครับ
ได้ เอาไม้ตะพดนะ
แล้วท่านครับแล้วโค้กล่ะครับที่ท่านสั่งไว้อะครับ
เอามาเลยเย็นๆ
นี่เจ้าต้น
ครับ
เขาไม่ทานก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเอามาตั้งไว้ตรงนี้